ถ้ารับย่อตรงนี้ได้จริงเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือ เสีย 26.67 นะครับ ได้ 366.67 นะครับ ก็สวยนะครับ เท่ากับ1ต่อ 13.75 นะครับ ซึ่งดูจากทรงแล้วเนี่ย ก็สวยนะครับ สวยอยู่ ถามว่าเป็นไปได้ไหมครับ 3 เด้ง จะไม่ได้ได้ไงครับ นี่ก็ให้ดูอันนี้ก็ได้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับ 900% นะครับ 9 เด้งนะครับ ครับ ทักทายกันเป็นปกติประจำนะครับ ทุกวันเนาะ วันนี้ เซต ก็แดงนะครับ ก็ปกติครับไม่มีอะไรครับ ก็ทวน เหมือนที่บอกครับ ชนเป้าแล้วเขาก็ลงอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยครับ 78.6 โดนแล้วก็เด้งลงเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูเส้น trend line เนี่ยครับเขาชนแล้วเขาจะเด้งขึ้นหน่อยนึงก่อนไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็ดูเป็นวันๆไปนะครับ อันนี้ทำเป็นชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องมารอดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดูไปงั้นนะครับ <laughs> ไม่ได้สไตล์เราก็ไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่แล้วนะครับไปดูเป็นตัวๆไปก็ เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าหุ้นที่คุณบอยท่าพระจันทร์นะครับ ถือไว้เป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าระดับ แถวหน้าของประเทศนะครับ คนหนึ่งอะเนาะ ว่าเขาถือหุ้นอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วก็ทำไมเขาถึงถือนะครับ วิเคราะห์จากกราฟเทคนิคเลยนะครับ แล้วดูว่าอนาคตว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าหุ้นที่เขาถือเป็นยังไงนะครับ ทำไมเขาถึงถือเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ตัวแรกนะครับ SINGER ครับ SINGER นะครับ SINGER มีเสียงนกด้วย เดี๋ยวขอดู time frame day นะครับ ยิงผมเข้ามา แป๊บไปรอบนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดู time frame week เนาะ ไม่แปลกใจครับที่คุณบอยเข้า ที่คุณบอยซื้อนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ เขา ขึ้นแล้วลง จนสุดแล้วครับ แทบจะสุดก้นอยู่แล้วครับนะครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดเข้าที่สวยนะครับ ประมาณ 8 9.40 เนี่ยครับนะครับ แล้วก็อาจจะวาง เขาเรียกว่า cut loss นะครับ ไปต่ำกว่ายอดเก่านิดนึงนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ย ถ้ารอเข้าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ก็น่าจะเข้ากันอยู่แถวๆเนี่ยครับเพราะเขาพ้นเบรกนะครับ พ้น trend line นะครับ แถวนี้นะครับ ก็ตีไม่ค่อยได้นะเส้น trend line นี้ นะครับ แต่พอเขายกขึ้นมาเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะเสี่ยงเข้าไปได้นะครับ ก็ถ้าเข้าไปนะครับ แล้วมันขึ้นนะครับ ถ้าเข้าแล้วมันขึ้นนะผมให้ดู RR ครับว่าทำไมแบบ เซียนระดับแถวหน้าเขา ถึงเลือกที่จะเข้ากันนะครับ อันนี้เราก็มาดูในมุมที่เรา มองไว้นะครับ แต่นี้ผมว่าถือยาว น่าจะยาวนะครับ เดาเอานะครับ เดาอย่างเดียวครับนะครับ ประมาณเพราะว่า ก็ไม่ได้รู้จักกับคุณบอยเนาะ แต่ว่าเนี่ยครับ ดูจากทรงเนี่ยครับ มันก็โอเคนะครับเนี่ย 269% นะครับ ถ้ากำไรครับ ก็ถ้าวาง cut loss นะครับ วาง cut loss ก็จะอยู่ประมาณ 40% นะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนนะครับ บางคนมั่นใจมากก็ปล่อยไปนะครับ เพราะยังไงเขาต่ำมากๆแล้วก็ ถ้าลงก็คงลง ได้อีกไม่เยอะแล้วละมั้งนะครับ ตรงนี้ก็ หรือนะครับ หรือบางคนถ้าสนใจจะสายรับย่อก็มารับตรง นี้ครับ แถวๆนี้ก็ได้นะครับ ประมาณ 7.6 7.5 แถวๆนี้ครับนะครับ เราก็ลองพิจารณาดูนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของผมเฉยๆนะครับ ถ้ารับย่อตรงนี้ได้จริงเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือ เสีย 26.67 นะครับ ได้ 366.67 นะครับ ก็สวยนะครับ เท่ากับ 1 ต่อ 13.75 นะครับ ซึ่งดูจากทรงแล้วเนี่ย ก็สวยนะครับ สวยอยู่ ถามว่าเป็นไปได้ไหมครับ 3 เด้ง จะไม่ได้ได้ไงครับนี่ก็ให้ดูอันนี้ก็ได้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับ 900% นะครับ 9 เด้งนะครับ 9 เด้ง ภายในนะครับ ภายใน 721 วัน 2 ปีไหม 2 ปีนิดๆนะครับ ประมาณ 2 ปีนิดๆนะครับ ก็เนี่ยครับ ถ้าคนที่เขาอ่านกราฟระยะยาวครับ อ่านกราฟแบบลงทุนระยะยาวจริงๆเนี่ยระหว่างเนี้ยครับ ถ้าไม่ซื้อขายเลยนะครับ นั่งเฉยๆเลยนะครับ2 ปีกว่าๆเนี่ย เงินที่ลงทุนไปเนี่ยขึ้นมาถึง 9 เท่าครับ นะครับ เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่า บางทีถ้าเราอ่านกราฟ ดีๆเนี่ย แล้วเราได้จังหวะสวยๆเนี่ย เราก็สามารถ ลงทุนแล้วก็ ไปใช้ชีวิต ต่อได้เลยนะครับ ไปใช้ชีวิตยังไงก็ได้ครับ เอาที่เราสบายใจเลยนะครับ เนี่ยแหละครับที่ ผมจะเน้นอยู่เสมอนะครับ เนี่ยครับ นักลงทุนขาใหญ่เขาจะดูกันประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าเขาจะมีแหละ มีพอร์ตที่เขาเอาไว้เล่นแบบ gamble ครับ สำหรับรายวันเพื่อความตื่นเต้นด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรครับนะครับ SINGER ผ่านไปนะครับ ตัวต่อไปครับ MGC ครับ MGC นะครับ MGC มีสัญญาณ คาดว่าจะกลับตัวนะครับ time frame week นะครับ เดี๋ยวมาดู time frame day ครับ ตรงนี้เนี่ยเป้าแรกเขาน่าจะอยู่ตรงนี้ครับ 5.30 นะครับ 5.30 แล้วก็ เป้าต่อไปก็น่าจะอยู่ที่ 6.85 อันนี้คือขั้นต่ำนะครับ ระหว่างนี้เขาอาจจะยึกยักนิดนึงนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับถ้าคนที่ดูกราฟเป็นก็จะเริ่มเข้าตั้งแต่ตรงนี้แล้ว นะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่ตรงแถวๆนี้แล้วนะครับ 3.68 นะครับ หรือบางคนอาจจะมาแถวๆนี้ก็ได้นะครับ 3.84 นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า RR เป็นเท่าไหร่นะครับ Risk Reward Ratio นะครับ สมมตินะครับว่าเราเข้า ตรงนี้นะครับ เสีย 8% นะครับ ได้ 37.5% นะครับ ก็เท่ากับ 1:4 นะครับ คุ้มไหมนะครับ ก็ลองดูครับ แต่อันนี้เป็น time frame week นะครับ time frame week เนี่ย ผมว่าน่าจะวางเกมยาวแล้วแหละนะครับ ดูทรงแล้ว นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ สวยอยู่ครับ นะครับ ตรงนี้ใครยังไม่มีของนะครับ เข้าตรงไหนนะครับ ก็มีจุดพิจารณานะครับ หลายจุดนะครับ จุดแรกนะครับ ก็อาจจะเป็นที่ 4.04 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะขึ้นไปเลยไหมนะครับ บางคนก็กลัวเขาขึ้นไปเลยก็ ถ้าจะเสี่ยงเข้าตรงจุดไหนก็อย่าลืมนะครับ วาง cut loss ไว้ด้วยนะครับ cut loss ก็จะอยู่ต่ำกว่า low เดิม นิดหนึ่งนะครับ แต่ time frame week นี่ น่าแนะนำจะต้องวางเกมยาวแล้วนะครับ เพราะว่า คนที่เขาวางเกมยาวอะเวลามันขึ้นลงกระยึกกระยักกระยึกกระยักในวันวันหนึ่งอะเขาไม่ค่อยสะเทือนหรอกครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างคุณบอยที่ผมเห็นวันหนึ่งเขา ติดลบหลายล้านเขาก็ปกติของเขานะครับ เพราะเวลาเขาได้เขาก็ได้เยอะครับนะครับ อันนี้ MGC นะครับ MGC ผ่านไปนะครับ ต่อไปครับ JMART ครับ อันนี้เราก็มาวิเคราะห์ดูนะว่า ระดับ แถวหัวแถวของ วงการเขา ทำไมนะครับทำไมถึงเลือกนะครับ เลือกที่จะเข้าในแต่ละตัวนะครับ เนี่ยครับ เหมือนกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ มันลงมาในถึงจุดที่ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 88.7 หรืออาจจะอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าๆแล้วนะครับ ดีกรีนะครับ ของฟิโบนัชชีนะครับ แล้วมีสัญญาณ กลับตัวด้วยนะครับ ตรงนี้ มีให้เลือก2แผนนะครับ แผนแรกก็คือ เลยใครยังไม่มีของนะครับ ให้เขาพ้นไฮให้พ้นไฮเดิมไปก่อนนะครับ เนี่ยครับไฮเดิมเขาอยู่ที่ เท่าไหร่ครับเนี่ยไฮเดิมเขาอยู่ที่ 17.7 นะครับ ก็อาจจะให้เขาประมาณ 18 นิดๆไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดสินใจเข้าก็ได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับนะครับ ก็รับย่อนะครับตามสไตล์นะครับ รับย่อนะครับ เล็กไปใช่ไหม สักครู่นะครับ เนี่ยครับ ก็จะแถวๆนี้นะครับ ประมาณถ้ารับย่อก็ 10.8 จนถึง 12.1 นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดพิจารณานะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึง ก็เป็นจุดพิจารณานะครับว่า เราจะเล่นแผนไหนนะครับ แล้วก็เป้านะครับ เป้าเขาเนี่ย โดยทฤษฎีนะครับ 42.50 นะครับ ถามนะครับ ถามว่าเหมือนเดิมครับ เราทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าทำไมผมถึงชอบพูด RR นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เรา เข้าเสี่ยงครับ เราต้องดูเลยครับว่าเราเสียเท่าไหร่นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้อย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่คลิปแรกๆได้เท่าไหร่ก็อยากได้หมดนะ อันนี้ก็คือ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าแผนก็คือคัดลอสอยู่ที่ต่ำกว่าโลเดิมนิดนึงนะครับ ก็ เสีย 29% นะครับ ได้อยู่ที่ 287% นะครับ ก็ 2 เด้งเกือบ 3 เด้งครับนะครับ RR เท่ากับ1ต่อ9นะครับ1ต่อ9อันนี้คือขั้นต่ำนะครับ โอกาสที่เขาจะทะลุมันมีนะครับ โอกาสที่จะทะลุไปเป้าที่2เนี่ยก็คือ 52.25 มีนะครับ แต่อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเกมยาวนะครับ ใช้เวลา หลักปีครับนะครับ แต่ถามว่าหลักปีรอได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าทีเงินฝากธนาคารดอกเบี้ยกระปิดกระปอย เท่าเส้นผมยังรอกันปีนึงยังเอากันเลยเนี่ย <laughs> อันนี้เราโอ้โหสมมติว่านะครับ สมมติว่าถ้าสักผมให้เลยเนี่ยสัก3 ปีอ่ะ 3-4 ปี นะครับ กำไร200 กว่าเปอร์เซ็นต์นี้คุ้มไหมครับนะครับ มันก็น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นเฉยๆนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนอะไรนะครับ อันนี้ก็ JMART นะครับ ส่วนระหว่างนี้เนี่ย อันนี้ก็เราวิเคราะห์ไปตามแผนนะครับ ตามกราฟนะถึงเวลาพอกราฟเฉลยเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ Singer MGC JMART นะครับ ตัวต่อไปครับ JMT นะครับ อะไรครับเนี่ย JMT Network Service นะครับ ทรงเดียวกันเกือบหมดเลยนะครับ คือลงมาจนแบบ แทบจะติดดินอยู่แล้วครับ นะฮะ แล้วเนี่ยเขามาชน เป๊ะเลยครับ แนวรับ นะครับ เป๊ะๆเลยครับ ชนแนวรับแล้วเด้งขึ้นเลยนะครับ อันนี้ถือเป็นจุดที่ ดีมากๆแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้ ใช่ครับ ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงนะครับ ถ้าดูละเอียดเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขยายนิดนึงนะครับ ใช่ครับ ติดติ่งนิดเดียวเลยนะครับเนี่ย ที่ 9.90 นะครับ ถ้าวางก็วางกันอยู่ที่ 10.2 นะครับ ก็ได้ของกันไปนะครับ ถามว่าเป้าเขานะครับ น่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ เป็น step step ไปเลยนะครับ เป้าแรกนะครับ 34 นะครับ เป้าที่2 40 นะครับ 40.5 นะครับ ถ้าเขาตรงนี้เขาต้องใช้เวลานะครับน่าจะเป็นปีอยู่นะครับ แต่ก็คุ้มนะครับ เพราะว่าไม่ต้องรีบหรอกครับ ถ้าปีหนึ่งเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย เอาว่า ถ้าคนที่ดูอยู่ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วได้กันมาตั้งแต่จุดเนี้ย เล่นแนวรับแนวต้านนะครับ ได้กันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับว่าได้กันเท่าไหร่นะครับ200 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ย เขาก็ได้กันไปแล้วที่ 79% นะครับ สุดยอดไหมครับแต่ละตัวนะครับ ก็สวยนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้เราก็มาวิเคราะห์หุ้นที่ ทำไมคุณบอยถึงเข้านะครับ ทำไมถึงถือไว้นะครับ อันนี้ดูเหมือนน่าจะเป็นพอร์ตที่เขาวางระยะ หลักปีขึ้นนะครับ อันนี้ก็วิเคราะห์จากความเห็นผมเองนะครับ จากกราฟนะครับ ส่วนระหว่างทางจริงๆแล้วเนี่ย การตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่คนเลยนะครับ ก็ บอกไม่ได้นะครับ อันนี้บอกไม่ได้ แต่เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวถ้าเขาทำยกโลขึ้นไปอีกรอบนึงคราวนี้เราจะกำหนดเป้า ที่ค่อนข้างแม่นยำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องรอให้เขายกโลนะครับ แต่ถ้าบางคนยังไม่มีของทำยังไงนะครับ ก็ เขาก็ยังไม่มีสัญญาณลงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเข้าไปดู time frame day นิดนึงนะครับ ก็ถ้าใช้วิธีรับย่อก็อาจจะรับแถวๆนี้ก็ได้ครับ 12.9 นะครับ ตรงนี้ยึกยักอยู่ตรงนี้นะครับ 12.9 นะครับ จนถึง 13.2 นะครับ cut loss ก็ 8.40 นะครับ ถ้าความเสียหายเราคิดว่าโอ้โห หลายสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันหนักหน่วงเราก็ ดูขนาดพอร์ตเราเอานะครับ แล้วก็ลดขนาดการลงทุนหรือปรับขนาดการลงทุนให้เหมาะสมกับเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนเขาจะขึ้นไปถึงไหนเนี่ย อันเนี้ยอย่างที่บอกครับเป้าแรกก็34นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามกันยาวๆเลยนะครับ อย่างที่บอกครับไม่แปลกใจครับว่าทำไมคุณบอยถึงเลือกนะครับ ก็ สุดยอดนะครับ เป้าต่อไปนะครับ เป้าต่อไปก็น่าจะอยู่ที่58นะครับ ถ้าไปได้58กี่เท่านะครับ3เด้งครับ339นะครับ339% ก็3เท่ากว่าเนาะ แล้วเขาลงระดับหลายร้อยล้านหรือพันล้านอย่างเงี้ย ก็คูณไปนะครับ2ปี3ปีได้มีอีกนะครับ เท่าไหร่ก็เราก็ดูไปนะครับ เรามีแต่ว่าเราถ้าเราไม่ได้มีเท่าเขาเราก็อย่าไป คิดมากนะครับ เราก็ เอาเท่าที่เรา ลงทุนได้นะครับอันนี้เราก็มาศึกษาเฉยๆนะครับว่า เซียนหุ้นแถวหน้านะครับเขา ทำไมเขาถึงได้เลือกหุ้นแต่ละตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว อันนี้ก็น่าจะหลายปีอยู่นะครับกว่าจะพ้นไฮจะพ้นหรือเปล่า87เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณลงอะไรนะครับ ถ้าใครที่ได้มาจากตรงจุดข้างล่างเนี่ยประมาณ 10.2 หรือ 10เนี่ย 10.0 เนี่ยก็ อาจจะปล่อยไปเลยก็ได้นะครับ จนกว่าเขาจะถึงเป้า หรือถ้าใครกลัวว่าเขา ใครประเทศไหนยิงระเบิดจรวดตูมตาม แล้วหุ้นมันจะกระชากลงด้วยความตกใจก็ อาจจะพิจารณา วาง trailing stop นะครับ ตามไปนะครับ อันนี้ชน trend line นะครับ ตรงนี้ น่าสนใจครับ ว่าเขาชน trend line แล้วเขาจะมีย่อไหมนะครับ หรือว่าเขาจะไปต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นสัญญาณอะไรนะครับ ก็รอดูครับ อีกแผนนึงก็คือรอทะลุไปเลยนะครับ แล้วก็รอลงมา ชน trend line แล้วค่อยขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ PLANB ครับ PLANB อันนี้อะไรครับเนี่ย ดูไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตรงนี้เขายก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ทำ high ขึ้น ไม่ทำ high ที่สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ทำ high ที่สูงขึ้น นะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะยังไม่เข้านะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเข้าเนี่ย ก็ อาจจะพิจารณาได้นะครับ เข้า ที่ 6.9 นะครับ แล้วก็คัดลอสอยู่ที่ 6.3 นะครับ แต่ว่าอันนี้ ไม่ชัดเลยครับ กราฟไม่ชัดเลยนะครับ อันนี้ไม่ชัดเจนเลยครับ ก็ ตัวนี้เราปล่อยไปดีกว่านะครับ อันไหนเราไม่มั่นใจเราก็อย่าไป สนใจนะครับ ไปหาตัวที่เราค่อนข้างจะมั่นใจดีกว่านะครับ ต่อไปครับ ตัวสุดท้ายนะครับ TMAN ครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ทุกกราฟนะที่เราจะสามารถ เข้าได้ในทุกจังหวะนะครับ บางทีเราดูแล้วไม่น่าเข้าก็ไม่เข้า อ่านไม่ออกเราก็ไม่ต้องเข้านะ TMAN นี่อะไรครับเนี่ย แท่งเดียวเลย นะครับ เนี่ยหุ้นสไตล์เนี้ย ผมจะไม่ค่อยอยากจะแนะนำหรือว่าโดยถ้าเป็นส่วนตัวผมผมจะไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ข้างในเขาครับ เราไม่ได้เป็นสายวงในอะไรเขาครับ บางทีเปิดมาเขาบวกเลยก็โชคดีไป แต่ถ้ากระชากลากลงมาอย่างนี้เนี่ย ใครซื้อตรงนี้ครับ ดอยน้ำตาไหลเลยนะครับเนี่ย นะครับ แล้วจะกลับขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันต้องมีคนซื้อครับไม่งั้นราคามันไม่ไปไม่ได้ขนาดนี้ สมมติอ่ะ 19.2 ตอนนี้ 16.5 ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ต้องลุ้นให้เขาไม่ทำ new low ตรงนี้ครับ ต้องให้เขาไม่ต่ำกว่า 16.4 ครับ ถ้าต่ำกว่า 16.4 คราวนี้ก็บอกไม่ถูกแล้วนะครับ แต่ถ้าเขาลงมาได้เนี่ย 16.5 แล้วเขาเด้งกลับขึ้นไปจนเกิน 17.0 ตรงนี้ค่อยอุ่นใจหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีพิจารณาอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ ยังไง ขอบคุณมากๆนะครับทุกการติดตามนะครับ คนก็ติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มี สมาชิก ติชมเข้ามาขอบเยอะมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ให้มานะครับ ก็จะพยายามนะครับ พยายามพัฒนาและทำคลิปดีๆออกมา ให้รับชมกันนะครับ ก็จะพยายามวิเคราะห์หุ้นที่มีความน่าสนใจ ให้ดูจุดเข้าจุดออกกันนะครับ ว่าตัวไหนน่าเข้าหรือไม่น่าเข้ายังไงนะครับ ขอบคุณมากครับไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ